เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ทำความเข้าใจยากนะครับเพราะว่าบ้านเรากลไกการเงินเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ล้ำเหมือนทางสหรัฐอเมริกาซึ่งต้องบอกว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกที่เรื่องของกลไกทางทางการเงินเนี่ยเขามีหลายวิธีมากจนทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มงงๆนะครับว่าสิ่งที่เขาพยายามทำอยู่คืออะไร
อืม
คือการทำ Repo เนี่ยนะครับก็คือเป็นเหมือนการเพิ่มสภาพคล่องเข้ามาในตลาดนะครับเป็นการเป็นการทำสัญญาระหว่างผู้ ผู้กู้นะครับกับผู้ให้กู้นะครับโดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็คืออาจจะเป็นตัว Treasury นะครับ อันนี้คือเป็นการทำ Repo ปกตินะครับซึ่งถ้าใครจำได้ในช่วงแบบก่อนเกิดโควิดเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัว Repo Rate เนี่ยมันเด้งขึ้นมาแบบอย่างมีนัยยะนะครับก็คือความหมายคือ ตลาดการเงินหรือว่าสภาพคล่องของธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันขาด นะครับก็เลยมีการทำสัญญากู้ยืมเงินขึ้นมานะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย volume มันจะเด่นๆเลยเนี่ยก็คือช่วงของการปิดไตรมาสหรือว่าการปิดปีนะครับอันนี้คือ Repo นะครับส่วน Reverse Repo คืออย่างที่บอกไปก็คือที่มันเป็นตามคำเลยคือมันเป็นทางตรงกันข้ามนะครับก็คือพยายามดึงสภาพคล่องออกจากตลาดนะครับผ่านการ ตัวขายคืนพันธบัตรนะครับ ซึ่งตัวตัวตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็เริ่มมีการตีความว่าเออมันยอดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาจากวันหนึ่งประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน นะครับล่าสุดก็มาประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด ล้านล้าน ศูนย์แปดเจ็ด trillion นะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแบบทำไมอยู่ๆแบบ record high ขึ้นเรื่อยๆนะครับแชร์ให้ตรงนี้ฟังกันคือจริงๆเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามันก็เป็นการดึงเงินออกจากตลาดจริงๆนะครับแต่ว่าอาจจะ ไม่อยากที่จะแบบส่งสัญญาณ panic นะครับในการทำ tapering นะครับก็จริงๆมันเป็นวิธีที่ทำให้เหมือนพยายามที่จะเป็น choice อีก choice หนึ่งนะครับในการที่ที่จะ cool down ตลาดไม่อยากให้มันมีการ panic ผ่านการดึงสภาพคล่องออกจากตลาดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกระบวนการหรือว่ากลไกตรงนี้เนี่ยนะครับมันมันลิงก์ไปมากกว่านั้นนะครับอันนี้อาจจะลงรายละเอียดลึกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
จริงๆบัญชีของ Fed เนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้เวลาเราซื้อขาย เวลาพิมพ์เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมี asset กับ liability มันก็จะ balance กันถูกไหมครับก็คือหนี้สินก็จะเพิ่มพันธบัตรก็จะเพิ่มโดยการที่เขาซื้อพันธบัตรเข้ามาในการอัดฉีดสภาพคล่องในอดีตนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับต้องบอกว่า ตัวปริมาณหนี้เนี่ยมันเริ่มที่มันจะชนแบบระดับ debt ceiling นะครับเขาก็เลยอาจจะมีการที่เลือกที่จะไปทำวิธีอื่นๆนะครับในการที่จะเลี่ยงประเด็นนี้นะครับซึ่งถ้าใครจำได้ในช่วงประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีวงเงินวงเงินอันหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า ที จี เอ หรือว่า ตัว General General Account นะครับมันมันอธิบายมันจะงงนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะเป็นบัญชีที่เอาไว้เหมือนแบบออกออกออกพันธบัตร support ไว้แล้วนะครับแล้วก็เอามาเตรียมที่จะ funding ในในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆนะครับและล่าสุดเนี่ยเยเลนก็ออกมาปรับลดวงเงินตรงนี้ลงมานะครับไอการที่เขาปรับลดวงเงินตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นการดึงเงินจากบัญชีของ ที จี เอ เนี่ยนะครับออกเขากลับเข้ามาในสู่ใน Reverse Repo นะครับความหมายคืออะไรก็ดึงเงินกลับออกจาก ที จี เอ แล้วเอามาอยู่ใน Reverse Repo แล้วก็เอา Reverse Repo วนกลับมาซื้อพันธบัตรใหม่ก็คือเป็นเป็นการแบบเลี่ยงตัวตัวตัวหนี้ครับ
อ๋อ
นะครับซึ่งสิ่งที่เราจะเห็นได้เลยคือ ยอดถ้าใครจำได้นะครับ Reverse Repo เนี่ยเคยลงไปติดลบครั้งหนึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับล่าสุดการทำ Reverse Repo เนี่ยขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับความหมายคือตอนนี้เหมือนกำลังจะส่งสัญญาณพันธบัตรในตลาดเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย Fed เริ่มอยากที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับเพิ่มแรงจูงใจเรื่องอย่างนี้ดีกว่ามันเป็น demand กับ supply จากเดิม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คำว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ คุณเอาเงินไปฝากไว้ในทำ Reverse Repo คุณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขาก็ทำกัน
อืม
นะครับแต่อันนี้เพิ่มจากศูนย์เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือแบบเฮ้ยเอาเงินกลับมาดึง Fed พยายามที่จะแบบเพิ่มเรทเพื่อดึงเงินกลับมานะครับอันนี้แล้วก็ถามว่าแล้วทำไมอยู่ๆคุณยอมเอาเงินไปฝากไว้คืนไปกับ
อือฮึ
Fed นะครับขายคืนไปนะครับเอาเงินออกจากตลาดระบบไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะส่วนนี้เขามองว่าพันธบัตรหรือว่าเรทในอนาคตมันจะเริ่มขึ้นละ
อืม
อันนี้มันก็เลยเป็นที่มาที่พยายามจะอธิบาย